อ่ะก็อยู่กับผมเช่นเคยนะครับกับวันๆของเด็กช่างนะครับในตอนแรกนะครับผมมีแผนว่าจะหยุดทำคลิปสัก สองถึงสาม วันหรือ สี่ วันอะไรอย่างนี้ครับหลังจากที่ผมลงคลิปค่อนข้างถี่นะครับช่วงนี้ก็ขยันจัดนะไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันนะเลยว่าจะหยุดนะตอนแรกเอาไปเอามาก็แบบรู้สึกผิดนะครับแบบเฮ้ยนอนไม่หลับอะไรอย่างนี้นะคิดในใจว่าเออถ้าผมหยุดทำคลิปไปเออกลัวคนดูจะไม่มีคลิปดูอะไรอย่างเงี้ยเอาไปเอามาก็เออช่างแม่งแล้วกันนะครับไอ้พักผ่อนอะไรไม่พักแล้วขยันเกินนะช่วงนี้แล้วบวกกับไอ้ที่ผมหลังจากที่ผมรีวิวไอ้ Tamer ด้วยอ่ะเออผมก็เลยยังไม่ได้แกะกล่องอันนี้เพราะว่ารอรีวิวผมก็ไม่อยากรอก็เลยรีบๆแกะกล่องรีบรีวิวให้มันเสร็จๆไปเลยแล้วก็จะได้หาเวลาพักอีกทีนะครับสำหรับกล่องนี้ก็น่าจะเห็นในคลิป Tamer กันแล้วนะครับโอเคได้ของมาที่จริงได้มานานแล้วผมฉีดมานานแล้วแต่ก็ฉีดเป็น เช่นเคยครับฉีดตาม step เป็นเขาเรียกว่าเป็นเอกลักษณ์ประจำช่องไปแล้วนะครับเวลาจะซื้ออะไรมาต้องฉีดแอลกอฮอล์นะฮะ อ่า โต๊ะกูฉ่ำไปหมดเลยนะครับตอนนี้โอเคก็ประมาณนี้นะครับอ่านี่ ก็ค่อนข้างมีน้ำหนักพอสมควรเพราะว่าผมสั่งเยอะนะครับอ่าถ้าคนเห็นชื่อคลิปหรือเห็นปกคลิปอะไรอย่างนี้ก็น่าจะทราบกันดีว่าผมสั่งเรื่องอะไรนะครับ นั่นก็คือเรื่องเกมล่ามนุษย์หมาป่านะครับซึ่งแน่นอนต้องบอกก่อนนะครับว่าไอ้เรื่องนี้มันเป็นเกมมาก่อนนะครับก่อนที่มันจะมาทำเป็นมังงะคือมันเป็นเกมดงเกมบอร์ดเกมหรือว่าเป็นพวกเกมตามแอปอะไรมาก่อนนะครับ ก็เลยมาซื้อแบบมังงะมาลองอ่านดูว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ แล้วไอ้เรื่องนี้นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะมันจะมีหลายภาคนะครับที่ผมซื้อภาคมาเนี่ยมันก็จะเป็นภาคนี่นะครับภาคจิ้งจอกคลั่งนะครับมันก็จะมีเล่มหนึ่งถึงเล่มสี่จบนะครับส่วนภาคหมาป่าก็จะเป็นเล่มหนึ่งถึงเล่มสามจบนะครับแล้วก็อีกภาคหนึ่งนะครับก็คือภาคแรกที่เป็นเกมล่ามนุษย์หมาป่าเฉยๆไม่มีชื่อภาคอะไรมากมายนะครับอันนั้นก็จะมีสามเล่มจบนะครับแต่เพียงแค่ในตอนนี้มันหายากนะครับคือหาแบบครบสามเล่มจบยากก็เลยผมก็เลยสั่งมาแค่นี้ก่อนถ้ามันเติมสต็อกหรือว่าอะไรเมื่อไหร่ก็นั่นแหละผมถึงจะไปสั่งนะครับไม่ต้องบอกนะครับว่ามันเป็นของสำนักพิมพ์อะไรนะครับ นี่ครับเห็นเห็นเขียวๆนี่ไหม <laughs> สำนักลิมิเต็ดพิมพ์อีกแล้วนะครับก็คือผมก็ไม่ได้สั่งจากมังงะคิวหรอกก็สั่งจาก Shopee เช่นเคยนะครับผมก็อาจจะรีวิวของภาคมนุษย์หมาป่าก่อนแล้วค่อยไปทำคลิปของภาคจิ้งจอกคลั่งก็ได้หรืออาจจะทำแบบ ทั้งคู่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะก็ลองดูก่อนนะ แกะให้ดูทีละเล่มกันเลย อันนี้นะครับก็จะเป็นเกมล่ามนุษย์หมาป่าภาคจิ้งจอกคลั่งนะครับนี่ อันนี้คือเล่มที่หนึ่งนะอ่า อันนี้ ก็จะเป็น อันนี้จิ้งจอกคลั่งเล่มที่สอง อันนี้ ภาคจิ้งจอกคลั่งเล่มสามอันนี้จิ้งจอกคลั่งเล่มสี่นะครับอ่าหน้าปกก็ถือว่าใช้ได้นะครับรวมไปถึงลายเส้นอะไรน่าติดตามนะ ถ้าใครที่เป็นคนที่ชอบแบบบอร์ดเกมอะไรเงี้ยก็อาจจะชอบเรื่องนี้ก็ได้นะเออเนี่ย นี่นะครับเป็นภาคหมาป่านี่ภาคหมาป่า นะครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันเป็นจักรวาลเดียวกันหรือรูทเดียวกันหรือเปล่า หรืออาจจะเป็น แบบตัวแยกตัวละครอะไรอย่างนี้ ก็จะมาลองอ่านดูแล้วก็รีวิวให้คุณผู้ชมดูเนี่ยแหละครับ อ่า ก็คงประมาณนี้นะ เล่มสาม อืม นี่นะฮะ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ เกมล่ามนุษย์หมาป่าเนี่ยในความหมายของผมนะครับ มันก็อารมณ์น่าจะเหมือนพวกเกม werewolf อะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับ คือเกมแบบตอแหลเกมจับผิดเกมอะไรว่าใครเป็นหมาป่าชาวบ้านลุมประชาทัณฑ์อะไรอย่างเงี้ยเพื่อเป็นการฆ่าหมาป่า มันก็จะคล้ายๆกับไอ้พวก Werewolf Online พวกกับ Among Us อะไรหรือเปล่าประมาณนี้หรือเปล่าตามความเข้าใจของผมนะสำหรับเกมล่ามนุษย์หมาป่า เดี๋ยวผมก็จะให้ดูภาคหมาป่าก่อนแล้วกันนะครับ ว่ามันเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับ ส่วนภาคจิ้งจอกคลั่งเนี่ย ก็มันเยอะ ผมก็อาจจะให้รีวิวคร่าวๆนะครับ ว่ามันเป็นเนื้อเรื่องแนวไง แบบเป็นเนื้อเรื่องโครงเดียวกันก็คือแบบล่าหมาป่าอะไรอย่างนี้แต่อาจจะเป็นแค่การแยกรูทแยกภาคอะไรอย่างนี้หรือเปล่าก็มาลองดูกันครับ นี่ครับสำหรับภาคหมาป่านะครับ เล่มแรกอ่าสำนัก Limited พิมพ์ ราคา แปดสิบ บาทนะครับผม อันนี้ผมซื้อราคาเต็มนะครับ ไม่ได้ลดไม่ได้อะไรทั้งสิ้นนะครับ แต่ผมเห็นปกมันสวยน่าติดตามดี นี่เห็นไหมหน้า นี่เดี๋ยวผมให้อ่านเรื่องย่อนะครับ ก็หยุดคลิปอ่านได้เลยมันยาวนะฮะ นี่เออ นี่ไง ผมว่าละ มันน่าจะเป็นเกมแบบชาวบ้านกับมนุษย์หมาป่า มันต้องแบบเป็นเกมตอแหลกันไปตอแหลกันมา ใครเป็นมนุษย์หมาป่าเชื่อใจเชื่อใจกันมาอะไรอย่างนี้นะ เนื้อเรื่องก็ สิบห้า บวกนะครับ แนว thriller ก็น่าจะเป็นแนวระทึกขวัญนะครับ ก็คือถ้าแนว horror เนี่ยจะเป็นแนวสยองขวัญ ก็คงไม่ใช่แบบแนว ผีหรือแนวภูตผีปีศาจอะไรเหมือนอิโต้จุนจินะครับ น่าจะเป็นแนวแบบล่าฆาตกรนะครับ แล้วก็จะมาแกะแล้วก็เริ่มอ่านกันเลยนะครับ ผมก็คงจะขอแกะแค่ยังไงดี แกะแค่เล่มแรกก่อนแล้วกันของระหว่างภาคนี้นะครับ กับเล่มแรกของภาคนี้นะครับ ส่วนไอ้ภาคแรกนะครับ ถ้าผมมีโอกาสได้ทำเดี๋ยวผมก็จะมาบรรยายให้ฟังนะครับว่าเป็นยังไงนะฮะ อ่า นี่นะฮะ เอาออกจากเฟรมไปก่อนนี่นะครับสองภาคนี้เดี๋ยวผมจะทำการแกะแล้วก็อ่านดูนะครับ ว่ามันต่างกันยังไงสองเล่มนี้นะฮะ ก็นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูหน้าปกและด้านหลังก่อนนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับของแต่ละภาคส่วนภาคแรกนี่ก็รอสั่งก่อนนะครับ ถึงจะได้มาโชว์ให้ดูมานะครับนี่เปิดเนื้อเรื่องมาหน้าแรกก็ถือว่าโอ้มีศิลปะชั้นเชิงดีนะครับสำหรับภาคหมาป่า อ่าอันนี้ก็ โอเคก็ถือว่าใช้ได้นะครับ แล้วก็ไปดูปกหลังนะฮะ นี่เห็นไหม ปึ๊บ อืมก็ถือว่าเป็นเป็นแบบแนววาทศิลป์ดีนะ แบบมีศิลปะอะไรผสมเข้าไปด้วยให้มันแบบ ดูอาร์ตดูดูคลาสสิกอะไรอย่างเงี้ยครับอ่าอันนี้ก็เป็นหน้าปกของภาคจิ้งจอกคลั่งนะฮะ อ่านี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เท่าที่ผมได้ทำการไปดูพวกสคริปต์หรือ spoil จากหลายๆช่องมานะเขาบอกว่าเป็นภาคมันก็คือเนื้อเรื่องโครงเดียวกันครับก็คือเกมที่แนวเราที่เราต้องเป็นชาวบ้านแล้วไปตามหาล่าหมาป่าที่แฝงตัวอยู่อะไรประมาณนั้นนะฮะ แต่เพียงแค่แต่ละภาคนี้กับภาคนี้มันจะต่างมุมมองกันก็สมมุติว่าภาคหมาป่าก็อาจจะเป็นตัวละครนี้แต่ภาคจิ้งจอกคลั่งก็อาจจะเป็นตัวละครนี้นะครับแต่ผมก็ยังอ่านได้ไม่หมดหรอกผมจะสรุปคร่าวๆของภาคหมาป่าก่อนแล้วกันนะฮะภาคหมาป่าเนี่ยก็จะเป็นภาคต่อจากของภาคแรกเลยนะครับแล้วก็ภาคนี้ก็อาจจะเป็นเกมรอบต่อๆไปนะครับที่เปลี่ยนตัวละครเฉยๆนะครับในการดำเนินเรื่องเกมล่ามนุษย์หมาป่าเนี่ยมันก็จะเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดนั่นแหละครับที่จับเอาปาร์ตี้เกมที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับก็คือพวกเกม Werewolf นะมาเป็นแกนเรื่องถ้าใครรู้จักหรือเคยเล่นพวกเกมเนี้ยก็จะรู้ดีว่ามันเป็นเกมแบบเชิงไหวพริบเกมใช้จิตวิทยาไซโคกันอะไรอย่างเงี้ยครับแบบตอแหลกันไปตอแหลกันมาเพื่อจับผิดใครเป็นมนุษย์หมาป่ามาแฝงตัวอะไรอย่างนี้นะครับถ้าใครไม่เคยเล่นเนี่ยมันก็คือเกมที่จะแจกบทบาทให้กับผู้เล่นทุกคนโดยที่นอกจากตัวเองแล้วจะไม่มีใครรู้ว่าเป็นใครนะครับ หมาป่าจะออกฆ่าชาวบ้านชาวบ้านจะโหวตฆ่าหมาป่าถ้าโหวตถูกก็ฆ่าได้ถ้าโหวตผิดชาวบ้านก็จะซวยไปอะไรประมาณนั้นนะครับอันนี้คือผมสรุปคร่าวๆสำหรับคนที่ไม่รู้จักคำว่าเกมหมาป่านะครับส่วนเนื้อเรื่องเนี่ยผมก็คงไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับเพราะว่าไม่รู้จะเล่ายังไงดีอะเพราะว่ามันก็อารมณ์เหมือนเราตัวเราเองอะที่เราไปเล่นเกมเกม Werewolf Among Us อะไรตอแหลอะไรแนวๆนั้นนะครับแล้วก็แค่มาเล่าผ่านเป็นแบบฉบับการ์ตูนนะครับ มันจะสนุกมากๆนะครับเพราะว่ามันมีความดิบเถื่อนอะไรในตัวของมันอยู่แล้วนะครับบวกกับพวกศิลปะชั้นเชิงอะไรที่ลายเส้นมันได้ทำการออกแบบมาก็ค่อนข้างสวยงามนะครับอย่างเช่นภาคหมาป่าเนี่ยมันก็จะเป็นในรูปแบบของไอ้นี่นะครับนิชินะไอรินะครับถูกบังคับให้เล่นเกมล่ามนุษย์หมาป่าซึ่งเป็นเกมที่ทำให้นักเรียนโรงเรียนเนื้อฆ่ากันฟันกันเองอะไรอย่างนั้นนะครับก็คือมันจะเอาแบบยกยอในชีวิตของไอ้นิชินะอะไรเนี่ยแบบมาเปลี่ยนให้เป็นรูปแบบของในเกมเอาชีวิตรอดแทนผมให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะครับ เช่นเดียวกันครับภาคจิ้งจอกคลั่งเนี่ยก็ เห็นไหม ผมว่าภาพศิลปะ art director นี่คือสวยมากครับการออกแบบตัวละครก็สุดยอดครับเห็นไหม คือผมมองว่าเออสนุกดีนะถ้าใครที่ชอบแนวเนี้ยเออถ้าชอบเล่นเกมแนวตอแหลแนวจิตวิทยาเนี่ยผมแนะนำเลย ซีรีส์นี้นะครับแต่ถ้าหาครบได้ก็หาไปนะครับแต่ส่วนมากไอ้ภาคหมาป่ากับภาคจิ้งจอกคลั่งเนี่ยหาไม่ยากหรอกมันจะไปหายากไอ้ภาคแรกเนี่ยแหละที่หาได้ไม่ครบเล่มนะครับส่วนในภาคนี้นะครับก็จะเป็นโมริอิอายากะนะครับก็คือไม่ใช่ตัวละครตัวนี้ละก็จะเป็นตัวละครคนละภาคคนละมุมมองกันละเรื่องมันก็มีคนนึงไม่เชื่อตายโชว์ผู้เล่นแต่ละคนเล่นรอบแรกแบบจำใจสถานการณ์ตึงเครียดอะไรเงี้ยจนแต่ละคนเริ่มจริงจังและเผยธาตุแท้โกหกกันไปโกหกกันมาสุดท้ายหาความเชื่อใจจากใครไม่ได้ครับแล้วมันก็ต้องเผยธาตุแท้ออกมาว่าเอ้ยคนนี้แม่งนิสัยอย่างนี้ว่ะอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้แบบอาจจะมีการเข้าใจผิดกันแล้วไปโหวตคนนั้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยทำให้ผิดใจผิดคอกันเหมือนเป็นเกมแบบ last man standing อะครับคือแบบไม่ไม่เชื่อใจใครทั้งนั้นนะเอาตัวเองให้รอดก่อนแล้วตัวละครเนี่ยมันก็จะเป็นแบบตัวละครหญิงที่ค่อนข้างฉลาดอะไรอย่างเงี้ยครับตัวละครนางเอกอย่างเช่นอันเนี้ยก็ฉลาดนะครับมีตัวละครแสดงตรรกะวางแผนมีบัฟมีชักจูงป้ายสีใส่ร้ายป้ายสีอะไรใช้วิธีต่างๆที่ลงเพื่อให้ เอาตัวเองรอดออกมาจากเกมมรณะ ส่วนจุดเด่นของเรื่องนี้นะครับคือความโหดร้ายของเกมที่ต้องให้ผู้เล่นลงมือกันเองนะครับ ถ้าหมาป่าจะฆ่าใครก็ต้องไปฆ่าคนคนนั้นนะครับ เองในเวลาที่กำหนด ถ้าชาวบ้านจะโหวตฆ่าก็คือให้รุมฆ่ากันเองด้วยวิธีโหดๆ เป็นการทรมานจิตใจตัวละครและคนอ่านประเภทหนึ่งนะครับ สมมุติว่าคุณชอบตัวละครใดตัวละครหนึ่งในเรื่องนี้ ถ้ามีมีคนใดคนหนึ่งต้องตายไปอย่างเงี้ย คุณก็อาจจะเออค่อนข้างหดหู่เหมือนกันนะแบบอุ้ยกูชอบตัวละครนี้อยากให้มันอยู่ต่อก็อาจจะตายไปอะไรอย่างนั้นนะ ก็เป็นการสร้างกดดันไปในตัวคนอ่านด้วยนะครับ ระหว่างรอบนั้นมันก็จะมีการบิ้วอารมณ์บิ้วอะไรนู่นสถานการณ์สถานการณ์อะไรบ้าง บางทีก็มีหักมุมบ้างเป็นเรื่องธรรมดานะครับสำหรับเกมแนวนี้ ส่วนไอ้ตัวไหนก็เป็นตัวร้ายตัวไม่ดีอะไรเงี้ย บางคนก็บอกเอ้ยสมควรตายไปอะไรอย่างนี้นะ ผมอ่านมาก็คือผมอ่านเล่มนี้แบบจริงจังเลยนะ คือผมอ่านแบบไอ้นี่เลยนะทำความเข้าใจเลยนะ แต่ด้วยความที่ว่ามันเป็นแค่เล่มแรกไงผมยังไม่ทันอ่านเล่มสองเล่มสามเลยยังรู้อะไรไม่ลึกมาก อันนี้ผมก็อ่านคร่าวๆนะครับ แล้วก็มาเล่าคร่าวๆแค่นี้นะครับ ส่วนตัวแล้วนะครับผมชอบเรื่องนี้แนวกว่าพวกเกมเอาชีวิตรอดแนวอื่นๆนะ ผมชอบตรงที่ว่ามันไม่มีความเหนือธรรมชาติหรือแฟนตาซีมาผสมไง คือเกมมันก็เหมือนเอาความจริงมาฆ่ากันเลย สมมุติคุณเอาปืนมายิงปุ๊บคุณก็ตาย คนเอาโดนมีดแทงคอก็ตาย หรือโดนกระทืบคุณก็ตายได้เหมือนกัน คือมันไม่มีแบบลำแสงเลเซอร์ไม่มีพลังจิตพลังเหนือธรรมชาติอะไรมาฆ่าคนหรือว่าอะไรเงี้ย อารมณ์ก็จะคล้ายๆกับพวกดันกันรอนปะอะไรอย่างเงี้ยครับ ใครใครเคยดูมั่งไอ้เรื่องดันกันรอนปะ เออ แล้วที่สำคัญเลย ถ้าใครที่เคยเล่นเกมแนว Werewolf เนี่ยก็คืออาจจะชอบโคตรชอบเลย แล้วผมก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่เคยเล่นเกม Werewolf หรือพวก Among Us มาก่อน ก็เลยชอบนะครับ มันเป็นเกมตอแหลชั้นดีนะครับ ที่ผมแบบสร้างแบบทำลายมิตรภาพกับเพื่อนไปแล้วหลายคนนะ <laughs> มันก็เลยทำให้แบบเออดูแล้วก็เออเอออินแล้วก็จริงจังมากๆนะครับ ส่วนตัวนะครับผมให้ทั้งสองเรื่องนี้นะครับ แบบง่ายๆเลยให้เก้าเลยครับเก้าเต็มสิบนะครับ เรื่องนี้ถึงจะมีแค่สามเล่มจบ และภาคจิ้งจอกคลั่งอาจจะมีแค่สี่เล่มจบ แต่มันก็แบบเป็นแยกคนละ part กันในแต่ละมุมมองอย่างเช่นมุมมองนี้ก็จะเป็นของคนนี้คนนี้ก็จะอาจจะชอบหลายๆตัวละครที่เราอาจจะไม่ได้เคยเห็นอะไรอย่างนี้นะ ส่วนตัวแล้วก็อ่านเอาเพื่อความบันเทิงนะครับ อย่าอ่านไปแล้วก็ไปบ้าฆ่าคนนู้นคนนี้ในชีวิตจริงนะครับ คืออ่านเพื่อความสนุกเท่านั้นนะครับ ก็คงไม่มีอะไรมากนะครับ เพราะว่ามันเป็นการ์ตูนที่เล่าออกมาจากบอร์ดเกมมาก่อน แล้วก็มาเป็นรูปแบบของเกม แล้วก็มาเป็นรูปแบบของมังงะที่เราจะต้องอ่านแล้วก็ลุ้นไปว่าใครจะเป็นอะไรยังไงนะ ส่วนตัวผมยังอ่านไม่ครบทั้งสามเล่มหรือสี่เล่มนะครับ แต่ผมก็อ่านคร่าวๆแค่นี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ วันๆของเด็กช่างก็คงไม่มีอะไรมากนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในรีวิวมังงะครั้งหน้านะครับ ที่จะเป็นเรื่องอะไรก็ติดตามชมได้นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ